เรื่องนี้ต้องคุย โดยแนท นรินทร์พัฒน์
Galax การ์ดจอคอเกมส์และนัก overclock ไม่ว่าจะไลฟ์สตรีมมิ่งตัดต่องานหรือว่าเล่นเกมโปรด Galax เท่านั้นที่ดูบอลกับแนทไว้ใจ พร้อมที่สุดของ Warranty บริการดีรวดเร็วมั่นใจทุกครั้งที่ใช้ สามารถหาซื้อ Galax ได้ที่ร้านคอมพิวเตอร์ชั้นนำทั่วประเทศครับ สวัสดีครับ เรื่องนี้ต้องคุยนะครับ กลับมาเจอกับทุกท่านอีกเช่นเดิมนะครับ เมื่อมีประเด็นร้อนประเด็นที่น่าสนใจนะครับ ในช่วงหัวค่ำนะฮะ ซึ่งเมื่อช่วงเย็นๆที่ผ่านมาครับ ก็คือประมาณสักห้าโมงเย็นนะฮะ ก็มีรายงานข่าวล่าสุดเข้ามาว่าเจดอนซานโชครับได้ทำการปิดบัญชี Instagram ของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นจากเจ้าตัวครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับ เมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ ก็มีรายงานจาก ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับ ที่ยืนยันข่าวจากเดวิดแมคโดเนลจาก เดอะมิเรอร์ นะครับ ที่ระบุเข้ามาว่าตอนนี้เนี่ยสถานะของซานโชนะครับ ในทีมชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยยังโดนแบนเหมือนเดิมนะครับ คือคำว่าแบนในที่นี้เนี่ยก็คือแบนในฐานะ การเป็นนักเตะทีมชุดใหญ่ทุกประการครับ ห้าม ให้ใช้สิทธิ์ใดๆนะครับ ในฐานะนักเตะทีมชุดใหญ่ แน่นอนนะครับ ไปซ้อมกับทีมชุดใหญ่ก็ไม่ได้ ใช้อุปกรณ์การซ้อมของทีมชุดใหญ่ก็ไม่ได้ ซึ่งก็รวมถึงการใช้ห้องอาหารนะครับ ในฐานะนักเตะทีมชุดใหญ่ก็ไม่สามารถทำได้ครับ ฉะนั้นสิ่งเดียวที่ซานโชจะทำได้ในการมาที่แคริงตันก็คือมาซ้อมมาทำทุกอย่างในฐานะนักเตะเยาวชน ซึ่งก็จะต้องมีการแยกส่วน แยกสถานที่ แยกอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็น่าจะรวมถึงแยกนะครับ เอ่อ ส่วนของการกินอาหาร <laughs> นะครับ ที่มันแยกออกจากทีมชุดใหญ่ไปทั้งหมดครับ โรมาโน่ยืนยันนะครับ บอกว่าถ้าสมมุติว่าซานโชจะกลับคืนสู่ทีมชุดใหญ่ครับให้ทุกอย่างมันกลับมาเป็นปกติเนี่ยนะครับ สิ่งเดียวที่เจดอนซานโชจะต้องทำก็คือไปกล่าวขอโทษเอริกเทนฮากนะครับ แล้วก็กล่าวขอโทษทีมโค้ชนะครับ ด้วยใจจริงๆนะครับ เอ้ย ผมขอโทษผมพลาดไปแล้วนะครับ ซานโชก็จะได้รับการต้อนรับกลับมาสู่ทีมชุดใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยนะครับ พอมันเป็นข่าวออกไปเนี่ย มันก็ไม่ได้มีแต่แค่ เอ่อ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นภายในสโมสรเท่านั้นนะครับ เพราะว่าสมาคมนักฟุตบอลอาชีพหรือว่า พี เอฟ เอ นะครับ หรือว่าองค์กรที่ดูแลเกี่ยวกับนักฟุตบอลอาชีพนี่แหละฮะ ก็ได้เข้ามาเจรจาไกล่เกลี่ยด้วยครับ ก็ได้มีการติดต่อเข้ามานะครับ ยังสโมสรว่าเฮ้ย เป็นยังไงบ้างเรื่องนี้นะครับ จะต้องให้พวกเขาช่วยไหม แต่ว่า ฮอลเฮิร์ส ผู้สื่อข่าวจาก Times ครับ ก็ยืนยันนะครับว่า การเข้ามาเจรจาของ พี เอฟ เอ หรือว่าสมาคมนักฟุตบอลอาชีพตรงนี้เนี่ยนะครับ มันก็ ไม่ได้ส่งผลอะไรที่มันจะเปลี่ยนแปลงขึ้นมาครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้น แล้วเหตุการณ์ ก็มาถึงณช่วงเวลานี้ครับ ว่าเจดอนซานโชเนี่ยนะครับได้ปิด ไอ จี ของตัวเองไปซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับการที่ตัวเขาถูก กระแสโจมตีจากแฟนบอลนะครับแล้วก็รู้สึกว่าตัวเขาเองคงแบบสภาพจิตใจคงไม่สามารถที่จะรับได้ก็เลยปิดบัญชีของตัวเองไปหรือเปล่า นะครับหรือว่ามันอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับสภาพจิตใจของเขาที่เฮ้ยขอปลีกวิเวกไปก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สถานการณ์จะเป็นอย่างไรเพราะว่าคือตลาดซื้อขายนักเตะในลีกหลักมันปิดตัวไปหมดแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติจะแยกทางกันตอนนี้ก็ต้องมีการจ่ายค่าชดเชยซึ่งมันน่าจะเยอะแน่ๆเพราะว่าค่าเหนื่อยของเจดอนซานโชเนี่ยมัน สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อวีคนะครับน่าจะเยอะมากๆนะครับฉะนั้นถ้ามันหาจุด ที่เป็นข้อสรุปกันไม่ได้นะครับหรือว่ามันเคลียร์กันไม่ลงตัวสุดท้ายเนี่ย หนทางที่มันอาจจะเกิดขึ้นก็คือโอเคนะครับก็ถูกตัดออกจากทีมไปสโมสรก็จ่ายค่าเหนื่อยไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งอาจจะถึงเดือนมกราคมตลาดซื้อขายนักเตะช่วงต้นปีก็ค่อยไปหาที่หาทางนะครับในการย้ายสังกัดกันต่อไปซึ่งมันก็จะเข้าสู่สถานการณ์เดิมครับก็คือมันก็ยากเหมือนเดิมแหละเพราะว่า ค่าเหนื่อยของซานโชมันแพงครับ นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยผมว่ากระแสวิจารณ์โดยส่วนมากของแฟนบอลนะก็จะเทไปที่ตัวของซานโชก็จะมีบางส่วนเล็กๆน้อยๆที่ที่มองว่าเฮ้ยบางทีสิ่งที่เทนฮากทำมันเกินกว่าเหตุหรือเปล่าแต่ส่วนมากก็จะโจมตีไปที่เจดอนซานโชมากกว่าว่าเฮ้ย คุณเอ่อไม่ควรออกมาใช้คำว่าอะไรดีเขียนโจมตีผู้จัดการทีมแบบนั้นหรือแม้ว่าสโมสรได้สั่งแบนคุณจากทีมชุดใหญ่ไปแล้วเนี่ยคุณก็อาจจะแบบเฮ้ยคิดได้พยายามฝึกซ้อมพยายามจะปรับปรุงตัวหรือเปล่าแฟนบอลซึ่งมันส่วนที่เยอะกว่านะครับก็แสดงความผิดหวังกับท่าทีตรงนี้ ของเจดอนซานโชนะครับส่วนประเด็นที่ว่าเจดอนซานโชติดเกมเนี่ยจุดนี้เนี่ยมันก็ยังไม่แน่ชัดนะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ย Daily Mail ก็รายงานนะครับประมาณว่าวันที่เอ่อแมนยูไนเต็ดเตะกับบาเยิร์นเนี่ยนะครับเจอ account ของซานโชเนี่ยไปเล่นเกมนะครับ ร่วมกับ account ของแทมมี่เอบราฮัมนะครับอดีตศูนย์หน้าของเชลซีนั่นแหละนะครับซึ่งก็อยู่สังกัดอื่นแต่ตรงนี้มันก็ยังไม่แน่ชัดนะครับไม่สามารถจะบอกได้ว่ามันเป็นบัญชี ของเจดอนซานโชจริงหรือเปล่านะครับฉะนั้นเรื่องที่ติดเกมเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่สื่อระดับสูงไม่ได้รายงานแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็คือมีการปิดบัญชีจริงๆเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับพอไปเช็คในส่วนของ ไอ จี ซานโชมีการ search account ของซานโชณเวลานี้คือไม่เจอแล้ว สถานการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับในช่วงที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยยังคงขาดแคลนผู้เล่นในตำแหน่งริมเส้นฝั่งขวาแน่นอนว่าแอนโทนีก็ถูก fade ออกจากทีมไปก่อนหน้านี้เพื่อไปเคลียร์ในเรื่องของคดีในเรื่องของผู้หญิงนะฮะ มันก็อาจจะเหลือฟาคุนโดเปตรีแต่ว่าเอริคเทนฮากก็ไม่ค่อยใช้นะครับ ท่ามกลางกระแสที่แฟนๆเนี่ยเรียกร้องอยากให้ฟาคุนโดลงสนามนะครับทีนี้อีกหนึ่งทางเลือกก็คือเมสันเมาส์กลับมาแล้วนะครับและเมสันเมาส์เนี่ยจะสามารถยืนเป็นตัวรุกฝั่งขวาได้เพราะว่าแน่นอนว่าเมาส์เนี่ยเคยเล่นในบทบาทนี้แล้วตอนที่อยู่กับเชลซี ส่วนตำแหน่งมิดฟิลด์ตรงกลางนะครับโซเฟียนอัมราบัตกลับมาแล้วนะครับรวมถึงคอบบี้ไมนูก็ใกล้หายเจ็บกลับมาแล้วเหมือนกันเทนฮากก็จะมีตัวเลือกในตำแหน่งมิดฟิลด์มากขึ้นครับทีนี้ทุกท่านมองว่าอย่างไร มาตอบคำถามในคอมเมนต์กันเหมือนเดิมดีกว่านะครับแลกเปลี่ยนความเห็นกัน คุณคิดว่าสาเหตุ ที่ซานโชปิดบัญชี ไอ จี เพราะอะไร แล้วทุกท่านเห็นด้วยไหมกับการกระทำแบบนั้นของซานโชคุณจะ support หรือคุณจะวิจารณ์ นั่นอยู่ที่คอมเมนต์ของทุกท่านที่พื้นที่ด้านล่างนะครับแล้วเจอกันใหม่ในเรื่องนี้ต้องคุยนะครับในคลิปต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ